นะครับวันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนะครับมีขาใหญ่ขาสดขาปี๊ดขาปาร์ตเลยนะฮะนะครับอย่างที่เห็นนะครับเก่งจังเลยนะไอ้ตือมึงเก่งจังเลยไอ้สัตว์กับผู้หญิงกับเด็กเนี่ยนะกับคนแก่มึงเก่งจังเลย นะครับ โอ้โหยอมรับใจเลย สุดยอดจริงๆนะ เอาตัวเองให้รอดก่อนหัวหน้าแหม นะครับเจอซึ่งหน้าไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยก็เหมือนเดิมอีก แหมอย่าไปขู่มันมากนะน้าไหลยิ่งจะหลอนอยู่แล้วน่ะวันวันนึง
ฮะ มึงเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ใช่ป่ะ ดิ้นอะไรกันนักกันหนามึงอิจฉาใช่ไหมบารมีของพวกมึงไม่ถึงใช่ไหม ฮะ
เหนื่อยใจแทน
นะวันที่สิบเก้านี้นะอย่าลืมนะเออวันที่สิบเก้านี้ นะครับเออเดี๋ยวพอนะครับคำสั่งศาลรับฟ้องปุ๊บตัวเนี่ยไม่ต้องถามนะนะครับ <laughs> นะเหมือนเดิมอ่ะนะโอเลี้ยง <laughs> ไม่โอเลี้ยงข้าวผัด <laughs> โอ้โหคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับการห้ามคนเนี่ย นะ นะครับพี่น้องประชาชนคือการห้ามเนี่ยมันมันไม่ใช่ห้ามแล้วแบบ ไปเขาเรียกว่าตบหัวลูบหลังนะครับมึงเล่นห้ามบอกว่านะครับเรื่องของเขาสองคนนะครับผมไม่ยุ่งนะครับผมไม่ขอยุ่งนะแต่มึงเสือกไปบอกว่า <laughs> มึงเสือกไปบอกว่าเฮ้ยใครที่ออกมาขู่นะ เจ๊อ้วนนะครับนี่นะครับอ้าวมึงไปพูดอย่างนั้นได้ไงอ่ะนะครับอันนั้นไม่เรียกการห้ามนะเขาเรียกว่าปั่น <laughs> เข้าใจอ่ะ เออแล้วจะบอกให้นะเรื่องของผู้หญิงอ่ะเขาทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ปล่อยเลยนะไม่ต้องออกตัวออกลูกคนดีไอสัตว์แต่มีแบบปั่นนิดๆนะเออเกมเนี้ยประจำเลยไม่เคยพลาดเลย นี่มีการด้วยบอกเดี๋ยวเจอกูใช่ไหมเจอกูกูจะอะไรดูดคลิป นี่ครับ ใช่ไหม ระวังนะไปดูดคลิปมานะครับเออน้าไหลเข้าไปเนี่ยกูบอกก่อนเลยนะ
ต้นหนึ่งคนแปดออน
ไปดูดคลิปน้าไหลน้าไหลน้าไหล
เอา
report มึงจะหนาวนะ
แปดออนมันมาตรฐาน
เออ
เขาเจ็บนะ
กำลังได้มัน
เขาเรียกว่าตีไก่อ่ะ
มาตรฐานสากล
บอกเขาว่าผมซ้อมมาเปล่า
นี่
แรงไหม
นี่อ๋อมี นะครับนางพญากับนางพญาเขาตี
แต่ไฟมันมี back
เถียงกันเอง
back อันตรายครับ
นะครับแล้วก็มีการขู่กันไปถึงพัทยาโน่น
เขาต้องใส่สปอร์ตไหม
มันมี
นะครับแล้วกุหลาบพัทยาเขาเหมือนใครที่ไหนอ่ะนะครับเขาก็ถือว่าครับพัทยาเหนือนี่เขาก็ถือว่าเขาครับอ่ะ
ว่าพัทยา
นะพวกพ้อง นะครับนี่
คือถ้าคนมันเห็นว่าผมไปทางนั้นผมอยากจะทำทางนั้น ทางมันต้องสนุกนะ ทางมันสนุก
ใช่ครับไปยุ่งไม่ได้เลยนะครับไปยุ่งไม่ได้เลย
แต่คนที่กรุงเทพมาอยู่กับเราก็ส่งต่อยกันข้ามจังหวัด
นะครับเรื่องของเรื่องอ่ะนะ
มาสองพระนครจังหวัด
พี่อ้วนน่ะนะครับเขาก็หยาบ
แต่คนเราไปภาคใต้เขาเรียกว่า
นะครับเนี่ยหยาบเราไม่ว่ากันคำหยาบไม่ไม่มีปัญหา
ข้ามพระนครในกรุงเทพไงกทม
นะครับแต่มันคือ
ก็ไม่เป็นไปไป
การทะเลาะกันเนี่ยมันถึงขึ้นมึงขึ้นกูเนี่ยนะครับ
ต้น ต่างๆกันไป
ถ้ามันจบแค่สองคนมันโอเคไม่มีปัญหาแต่ไอ้มือที่สามนี่แหละนะ ไอ้ตือเอยนะแล้วก็ฝั่งของแต่ละฝั่งเนี่ยนะถ้าไปใส่กันเนี่ยโอ้โห
มวยนี่มันต่อยกันที่ที่สนุกไม่มีไม่ไม่ไม่มีการ
หมดเลยครับสภาพความน่าเชื่อถือหมดเลย
ถ้า นะครับที่บอกไม่มีการ แพ้ชนะด้วยสายตาของพวกคุณ
ใช่ครับนางพญาผมขาวกับนางพญาผมดำถูกครับ
ทำให้เรา กอดกันเลย
นะครับอีกคนนะครับ มีนะครับ พลังบาทาไร้เงานะครับขาใหญ่ข้างกับเล็กข้างหนึ่ง
ก็ทางกีฬาเป็นสปอนเซอร์
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับเล็กพี่ขี้หนู นะครับเนี่ยนะกุหลาบพัทยานี่ก็ตัวเล็ก
สปอนเซอร์ช่วยพวกผมเราเล่นแบบไม้มือได้
นะครับน่ารักเนี่ยตัวเล็กๆตัวจิ๋วๆนะเอาขึ้นเอวได้อะ เนี่ยครับอุ้มเหมือนลูกได้อะ นะครับแต่ยกไม่ไหวนะเพราะนมนางเนี่ยโอ้โหบอกให้เลยนะครับประมาณไม่น่าจะประมาณเจ็ดร้อยหรือเก้าร้อยซีซี นะครับนี่ครับหนักนม <laughs> ใช่